สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางช่อง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวนี่ค่ะแทรกเตอร์ยันมานะคะ เข้ามาใหม่หลายคันเลยค่ะ มีนะคะตัวนี้เป็นยันมา EF 494T นะคะ 49 นะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ อุปกรณ์นะคะ ชุดดันดินหน้านะคะ ส่วนอุปกรณ์หลังนะคะ ลูกค้าเลือกได้ 1 อย่างนะคะ แล้วมาที่รุ่นนี้เลยค่ะยันมา EF 514 MU นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Line Man U นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 498,000 บาทนะคะ อุปกรณ์หลังลูกค้าก็เลือกได้ 1 อย่างนะคะ มาที่คันนี้เลยค่ะยันมา EF 494 นะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่มีอุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ ถ้าเกิดเอานะคะ เพิ่มเงินติดตั้งใหม่ได้นะคะ แต่อุปกรณ์หลังนะคะ เลือกได้ 1 อย่างนะคะ ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 345,000 บาทนะคะ มี 3 ตัวนะคะ ที่ไม่มีดันดินหน้า ถ้าลูกค้าท่านใดไม่เอานะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ตัวดันดินหน้านะคะ ถ้าเอาเป็นก็จะเป็นระบบติดตั้งใหม่หมดเลยนะคะ ชุดดันดินหน้านะคะ ราคาจะบวกเพิ่มไปอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ ก็คือว่าอุปกรณ์หลังเลือกได้ 1 อย่างนะคะ มาดูที่ตัว 39 แรงนะคะยันมา EF 393 นะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 280,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้า ส่วนอุปกรณ์หลังเลือกลูกค้าก็เลือกได้ 1 อย่างเหมือนกันนะคะ รับประกันสวยๆ พร้อมใช้งานทุกคันเลยค่ะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หน้าเพจ Facebook เราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ รถสวยพร้อมใช้งานทุกคันค่ะ มีบริการจัดส่งนะคะ หรือโทรมาสอบถามปรึกษากันก่อนได้นะคะ 0946022291 นะคะ หรือทักแชทเรามาได้นะคะในเพจนะคะ Facebook นะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ